พี่บำจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอม ตรงนี้อยู่ที่ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามของด่านช่องจอมนะครับ ว่าสถานการณ์ที่ด่านช่องจอมจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่บำจะพาไปดูเลยนะครับ เพราะว่าการทำงานอยู่ตรงเนี้ยเราก็เหมือนเป็นทูตของประเทศนะครับอย่างที่เคยพามาชมนะครับ ตรงเนี้ยเป็นวัดดวงที่คนไทยหลายคนชอบมาที่นี่นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นตมของกัมพูชานะครับตรงนี้ก็จะเป็นวัดใจอีกที่หนึ่งที่คนไทยชอบมาเที่ยวกันนะครับ เหตุการณ์ทุกอย่างปกตินะครับ ไม่ว่าจะอยู่ข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาด่านช่องจอมปกติ ที่อื่นก็จะปกติเหมือนกัน ไม่มีอะไรต่างๆ ที่เราจะต้องกังวลใจนะครับ ขับรถมาเรื่อยๆตอนนี้พี่บำก็เข้ามาในเขตไทยแล้วนะครับ ตอนนี้ข้างหน้าจะเป็นของจุดตรวจของทหาร ก็มีรถสินค้าวิ่ง ติดตามสถานการณ์จากช่องพี่บำไว้ได้นะครับ มีอะไรก็จะรายงานหรือว่าสื่อสารให้ทุกท่านที่เข้ามาชมได้รับชมสถานการณ์จริงในความเป็นจริงนะครับ ฝนจะตกอีกแล้วครับ ฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว ก็คงจะจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังมีเรื่องราวดีๆ ที่อยากจะนำเสนอเป็นความรู้เล่าสู่กันฟังอีกเพียบเลยฝากติดตามช่องพี่บำนี้ไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าได้ประโยชน์แน่นอน พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ